ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทางผู้จัดการสาขาแล้วนะคะ ให้เขาแนะนำดีกว่านะคะ ว่าเขาอยู่สาขาอะไร ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อจูนนะคะชื่อจริงชื่อนางสาวทิติมาพรชำลำค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการสาขาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
อยู่บุรีรัมย์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สาขาบุรีรัมย์อะค่ะตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ที่ร้านของเรานะคะก็จะตั้งอยู่ที่ถนนหน้าโรงพยาบาลบุรีรัมย์เลยค่ะก็ถ้ามาก็จะเป็นถนนเส้นหน้าสถานีนะคะที่ตั้งร้านก็จะอยู่ตรงข้ามกับสนามบาสของโรงพยาบาลบุรีรัมย์เลยค่ะ ใช่
เดี๋ยว บอกนิดนึงค่ะว่าร้าน B-MEDshop ของสาขาบุรีรัมย์มีอะไรขายบ้างคะ
อืม ก็ที่ร้านเราเลยก็จะขายหลักๆเลยก็จะเป็นเตียงผู้ป่วยอุปกรณ์ผู้ป่วยต่างๆนะคะก็ของเราก็จะมีสินค้าหลายอย่างเลยค่ะใช่
และเน้นๆเลยมันมีอะไรคะ
ที่เน้นๆเลยที่เราขายแบบขายประจำเลยก็จะเป็นเตียงผู้ป่วยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วถ้าสมมติว่า คนเขาอยากจะมาที่สาขาบุรีรัมย์อะค่ะแล้วเขาไม่ทราบว่า จะมาถูกไหมอะไรเงี้ยมีวิธีการยังไงบ้างคะ
อืม ก็ง่ายๆเลยก็ของเราก็ส่วนมากก็จะโฆษณาร้านผ่าน Facebook ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่าน Google อะไรเงี้ยส่วนมากลูกค้าที่เขาไม่รู้จักร้านเราเนาะเขาก็จะทราบจาก Google เขาก็จะโทรมาหาเราก็จะแนะนำเขาไปทางโทรศัพท์อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
แสดงว่าสามารถถามเส้นทางได้
ใช่
โดยการโทรเข้ามาก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่าเปิดทาง
ใช่ค่ะ
Google Map ก็ขึ้นใช่ไหมคะ
ก็เจอค่ะก็เจอเลยค่ะอันนี้จะเป็นวิธีที่ลูกค้าที่ไม่รู้จักหน้าร้านเราใช่ส่วนมากเขาก็จะมาจากทางนั้นนะคะ
อ๋อโอเค อ๋อค่ะแล้วเวลามีการแล้วเนี่ยเหมือนขายเตียงผู้ป่วยใช่ไหมคะแล้วส่งยังไงคะการจะส่ง
อืม ของเราวิธีการจัดส่งของเราก็จะจัดส่งให้เลยนะคะตั้งแต่ที่ลูกค้ามีการออเดอร์หรือตัดสินใจซื้อกับเราเราจะส่ง ให้เร็วที่สุดภายในไม่เกิน3ชั่วโมงค่ะก็จะมีจัดส่งของทางร้านเราเองอะค่ะถ้าเป็นภายในจังหวัดบุรีรัมย์แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดอย่างเช่นอุบลหรือจังหวัดที่อื่นก็จะมีสาขาที่อยู่ใกล้เคียงส่งให้ค่ะ ใช่
แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าเขาไม่อยากซื้อเตียงผู้ป่วยค่ะแต่ว่าเขาไม่มีความเข้าใจอย่างเงี้ยคือทางสาขาสามารถที่จะแนะนำได้ไหมคะ
อืม อืม แนะนำได้เลยค่ะเพราะว่าของเราก็ขายสินค้าพวกนี้อยู่แล้วค่ะก็ให้คำแนะนำลูกค้าเต็มที่ค่ะใช่
โอเคค่ะยังไงก็ไม่อยากรบกวนแล้วนะคะเดี๋ยว
อ่า
ให้ชมสินค้าภายในร้านดีกว่านะคะ
อ๋อ
ใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใสมีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน